นี่
ขอบคุณกล่อง
ขอบคุณมากครับ
ใส่ใส่อีกมันจังอัน
กินได้ฮอดเมียอาจารย์หวังนี่
คือว่าสั้น
ปลาทูนี่กินได้ฮอดเมียอาจารย์หวัง แม่นบ่ กินได้ฮอดดู เดี๋ยวไปทอดต่อครับไปทอดต่อ
ครับ
เร็ว
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ช่องนักดนตรีสาวน้อยเพชรบ้านแพงลำเพลิน Official คลิปนี้คู่กล่องผ้าประกอบอาหาร
วันนี้ แซ่บนะครับผู้กองพาแซ่บ
แม่นครับ
มันพาสวบนะครับ
คู่กล้องพาแซ่บ
แซ่บคือเราครับมันนี่ครับ มันนี่เมนูห้องกับมีอ่า
คือ
ลวกปลาหมึกนะครับ
ลวกปลาหมึก
ปลาหมึกนี่คั่วมาแล้วครับอาจารย์เหลี่ยมคั่วมาแล้วนะครับ
สดๆจากตลาด แม่นครับผมไปคั่วมาเมื่อกี้
ปลาหมึกนะครับปลาหมึกสดๆเอ่อ
แม่นครับ ปลาสิลวกแล้วก็ปันกัน
ไม่จากรถสดจากทะเล
สดจากตลาด
ครับ
ปลาหมึกแล้วก็ปลาทู
อันนี้อันนี้ปลาทูครับปลาทูมานะ
นี่ครับเขาเอิ้นปลาทูของแท้ครับนี่
ถือวางสั้น
มันมีสองตัวครับ
โอ้แสดงปลาซี่วะนี่
<laughs>
นะครับปลาทูนะครับเดี๋ยวปลาทูมานะครับแล้วก็มี
ปลาทู คือขอบคุณ
อ่า
อันค่าอาหารจาก คุณแม่พักนะครับ
อันนี้อุปกรณ์ผมเตรียมมาเองนะครับ
นะครับ
อันนี้เป็นแหนมครับแหนม
แหนมกับไปซื้อมาพร้อม
นะครับเอาไปสักหน่อยนะครับสีทอด
ได้แหนมกับได้อันกุนเชียงเนาะครับ
อันนี้กุนเชียงครับกุนเชียง
แล้วก็ได้เงาะมาได้เงาะมา
ครับ เงาะมากินกัน
เงาะมาที่โลกปันกันข้างพุ่นแล้ว
อืมนะครับแล้วสีทอดปลาทูนะ
ทางคุณแม่ดูพ่อบังแล้ว
โอ้ฮอนขออนุญาตถอดผ้ากันนะ
เออครับคู่กล่องคือว่าเราบยันพีครับทำขึ้นนี่พระนี่บ่ขาดครับ
เอ
หอยไปถึงหัวมานอนเลย
อ
นั่นนี่ครับ นั่นนี่ก็สิล่อล่อหมอเดียดครับ
ล่อหมดเลยครับล่อหมดเลย
งานครับ
ระเบียงหลายครับ
ได้ได้หลายอย่างครับได้หลายอย่าง
นะครับ
นี่ครับได้กุน
ระเบียงมีเยอะนะครับ
ได้กุนเชียงพร้อมได้เสียกอกมาได้ปลาทู ก็เดี๋ยวปันกันครับกินตั้งทีมงานเท่านี้ละไปไปเพิ่นน้ำ
นี่ครับ
น้ำจิ้มซีฟู้ด
ซีฟู้ดนะครับ
ยังใบต่ำนะครับ
ยังไม่ได้ตำนะครับเขาต้องประหยัดประหยัดเวลาประหยัด
งาน งานครับอุปกรณ์หลายอย่างมันกับอาชีพพร้อม
อันนี้เขาเรียกว่าเก็บไปถ่ายเส้น ไปถ่ายเป็นขยะ
ครับคลิปนี้คือ มือว่านครับมือว่านไล่สดแล้วไม่พักเราเลยโอนโอนค่าทางเดียมมาให้ก็เรียกขอเป็น
นะครับ เฮ็ดชิปขอบคุณเพิ่น
แมนครับก็เรียกขอเป็นอาหาร
นะครับ ให้เบิ้งนะครับคือบรรยากาศนะครับ
แมนครับ
บรรยากาศสดๆร้อนๆนะครับ
เดี๋ยวนี้วันสี่โมงนะครับครูกล่อง
ครับผม
สี่โมงบ่ายสามสี่โมง
เก็บเก็บทำความสะอาดได้พร้อมนะครับ
คือเฮามีเสบียงพร้อมแล้วครับเออมีอุปกรณ์พร้อมแล้วก็เลยซื้อเสบียงมาเฮ็ดอาหารครับมีเตาแก๊สมีหม้อมีน้ำมีเขียงครับมีมีด
แม่นครับ เขาเขาสิกินเมื่อนะครับ
โอ้
เขาสิกินเมื่อ
คือพักแรมมื้อนี้มื้อสุดท้ายครับมื้ออื่นพ้อกันอยู่นวนครครับ
นะวันนครบอกไก่เนี่ย
บ่ไกลครับบ่ไกล
ว่าหันเอาไปไหนมาก่อนไปซื้อของก็ใส่ก่อนนี่
อยู่
ตลาดตลาดนะ
ตลาดวังน้อย
ตลาดบางน้อยนะครับตลาดใหม่บางน้อย
ครับ ตลาดไม้วังน้อย
ของก็ถือว่าหลายครับหลายหลาย
แม่นๆครับ ได้มา
โอ้
หลายอย่างครับถือว่ามา
ลืมลืมมัน
สู้กันกิน
ลืมทับพี่ทั้งหมดไป
เดี๋ยวรอขั้นตอนการลวกครับ ขั้นตอนต่อไปครับคือการนำปลาหมึกสู่หม้อครับ
เดือดแล้วเดือดแล้วนะ สิเบิ่งว่า ลวกรวมอะไรมันสิหด
แม่นครับเอาลวกทีละหน่อยครับครู
เพราะว่าเพราะว่าไป
ภาษาบ้านๆลวกทีละฝาด ฝาดนึงก็ได้ถ้วยนึง
ลวกไรบ่ได้
แม่นนะเอาซะมันนะครับ ทีละฝาดแล้วก็ตักขึ้นมาพอลวกครับคือบ่ได้ต้มคือลวก เพราะมันตึงๆเก่าขึ้นเลยเนาะ อยู่นี่นะครับนั่งอยู่บรรยากาศ ครับพี่น้อง โอเคครับตักขึ้นเลยเพราะมัน นึบๆจังน้อยครับนึบๆจังน้อย
นะครับ
อ่าครับ
เดี๋ยวหน่อย
เออ อะไรเนาะครับเนาะ <laughs> เอาแล้วครับแม่อสม
กระดิ่งกินนั่นนะครับไปกินปลาหมึกคนวันหมาทุเรียนมันมา
เออ เออ แม่อสม เออ อยากกินหมักทุเรียนปะนะ
เดี๋ยวได้เสียน แน่นะครับ ชุดแรกผ่านไปนะครับ
<laughs>
หายดังๆหายดังๆหายดัง
หาเลยครับหาอีก
ดังเลยให้นายได้กินน้ำ
งานครับอันนี้กินน้ำกันครับ
เอาไม้กระดวงไม้กระดวง
เนี่ย
ๆ L L ดัง
อันนี้คือ
การทอดปลาทูนะครับ
ครับ
นะครับ
มีเคล็ดลับป่ะครับ
มีหม้อหม้อครับหม้อนี้ถ้าถ้าทำไม่น้ำมันสิเดือดมันสิฟดมันสิ
อืม
นี่
ๆตายหมอร้อยหนึ่งได้น้ำมันห้าสิบบาทกระทาน
อืมเห็นบ่เลยนะครับ
เออ
ของตอนเมื่อแล้วสิไปรังไปหมอชิดอีกเตรียม
บ่ท่านรู้ครับ
นี่ครับ
มาเตรียมกระสอบไปน้ำเด้อ
เออ
เตรียมกระเป๋าเป้ไปน้ำนั่น
อาจารย์ไปอาจารย์ไปกินมันครับเพราะของมือสองมันของ
น้ำมันนะครับ น้ำมันน้ำมันน้ำมันนะ
ของเขา
ไปเที่ยวหน้าเนี่ยมันต้องมีกระเป๋าเป้
เพราะว่าน้ำมันนี่ ต้องให้มันอีกหน่อยเนาะ
ครับ
ไม่จะน้อยเพราะว่าน้ำมันเราไม่ได้เก็บนะครับ
แม่นครับมันจัง
เอาทอดเราถิ่มไม่ได้ครับ
น้ำมันไหลมันถอดง่ายครับ
แม่น้องทอดเราถิ่มเลย
ถอดง่ายมันสิทุกทั่วถึงครับ
นะครับ
น้ำมันถ่วมเครื่องนึงของปลาทูก็ยังดีครับ
อืม
น้ำมัน
รอให้เดือดนะครับรอให้เดือด
ครับ รอให้มันครบร้อยองศา
อืม
เออ อะไรก็ใหญ่
พอลุงเหรอ
อะไรกับพะลุง
ว้าไอ้พอลุงนี่ไหม
พะลุงอันนาบ้าโอ้โมแมน
นี่ไง
พะใหญ่
เอ้ย
โอ้
ให้ดูเครื่องเลยเนาะ
เว้ยเดี๋ยวบอกว่าตัวดีกินงอกินงอ กินงอแทนไปได้มีมีขนนี่กันขนอ่อน
งอครับ เออครับนี่กินมังงอครับผมหมักทุเรียนครับ เอาหมักทุเรียนทอดก็ได้ หมักทุเรียนมีขน
L L ดังๆ L ดังๆ L ดังๆ
เฮ็ดไม่เฮ็ดกับเขาแล้วอยากกินทุเรียนที่ว่าแล้วเนาะ
อ่า
นะครับ
มัน
แต่ว่าหายว่าเป็นคือปลูกครับ โอ้นะครับนี่ครับ
เป็นยังคือเป็นยังคือบ่หายครับ
เรื่องเดือนแล้วครับ
โอ้แล้วครับเริ่มมีเสียงแล้วครับ
ไม่เชียงอะไร
นี่คือการบ่งบอกว่าน้ำเริ่มเดือดแล้ว
งานเรื่องเดือนแล้วนะครับ
ระวังด้วยครับ แม่ครับแม่งั้นเดี๋ยวมันเปลี่ยนละลายครับผม
งาน
มันเสียละลายมันเก็บน้ำมันมาได้ พอแล้วครับนี่
โอ้ ปลาทูนี่ร้านเขาไปซื้อกับบ่มั่นใจว่ามันสิเป็นอะไรเนาะเพราะว่าบ่จักเนาะ
แม่นครับแม่น
มีฝามาฝาจะเรียบ ทอดปลาทูสูตรหาดใหญ่นะครับ
มันมันกระเด็นเด้อ
แม่นครับนี่คือ
ปลาทูสูตรหาดใหญ่นะครับนี่ครับคืออะไร
ปิดฝาไว้ โอเคครับทาประมาณ
ถามประมาณจังน้อยนะครับ
จักหน่อยคือกะเอา
ต้อง ต้องจอบดูๆนะครับเปิดเบิ้ง
ครับครับเอาเปิดเบิ้งเออ
โอ้เหนียวนั่นครับโอเคแล้ว ไฟพอดีกับการทอดการทอดไฟแห้งกับสีใหม่ครับ
นั่น
ทอดไฟอ่อนเรื่อยๆมันจะกรอบมันจะกินทอดกระดูกได้
บู นี่คือทักษะของการทอดของครูก้อง กินฮอดดูกนะ
จะห้องสร้างปลา
จะได้ฮอดก้าง
นี่ครับ
ครูก้องว่า กินได้ถึงก้างกินกระดูกมันเลย
ทำไมแล้วเอาปลามาเสียบกัน ปลาเนี่ยผมเขาไปแลกปลา
อ๋อ ครับโอเคป่ะเนี่ยว่า คนทอดรถเป็นก็ทอดเป็นแนวนี้
คนทอดบ่เป็นก็บ่ได้กิน
รสชาติปาดบึ้ม
พอทินถือใจพอทินไรครับ
อืมนะครับอาจารย์สุธินเรามักนะครับ
งานครับปลาทู
ก็ต้องตัดตามคำร้องของหัวหน้าทีมนะ
ครับ
เบิ่งเบิ่งใกล้ๆกันเรียนเบิ่งใกล้ๆนี่น้ำจะเหลืองนะกรอบ้ครับ
โอ นี่คืออาการของการเลี้ยงห่วยๆ
แน่กินได้หอดเมียอาจารย์หวัง
<laughs> เป็นยังครับกินเท่ายัง
กินได้หอดดู
โอ้โห โอ้ยังเล่นสิคือว่าบ่เล่นคือเล่นอยู่
เอาตัวพาเขาเรียนเนาะ
เจ๊
เรียนรอบแรกเขาอยู่
โอ
มันสิ้ตันยังไงครับ
โอ้รอบสองยังดีเนาะ
เออสอนยังดี
เริ่มเหลืองแล้วครับเหลือง
เหลืองพอแล้วครับ
พอแล้วครับพอแล้ว ผู้กองว่าพอดีแล้ว เอาไม่ไหม้นะครับเอาไม่ไหม้
จะวางสั่น
เอาไม่ไหม้ไหม หมายถึงว่าเอาบ่ไหม้นะ
นี่นะครับ
อืม
โอ้สุดยอดนะครับ เดี๋ยวต้องจัดให้มันสวยงามครับ
โอ้ย ขันมีน้ำพริกกับปีนี่คักเลยเนาะ
แน่นครับ
บ่เข็ดขาดบ่ถึง
เป็นวางสั่น
อ๋อขาดบ่ถึงครับนี่คือการแบ่งปันของทีม
บอกว่าจะลาดหรือถือไหม
อ๋อ เอาแม่นเบิดนะครับบ่ได้
พอดีมันกำลังกินข้าวอยู่
แม่นครับ แบ่งปันทีมงานครับ
เพื่อนกำลังกินข้าวนะครับ
ทีมงานก็กำลังกินข้าวอยู่ครับ ตอนนี้
สดๆร้อนๆ ปลาทูครับ
สวัสดีครับ
นี่ครับ
สวัสดีครับ
ปลาทูครับปลาทูเนี่ยทอดเองนะครับ
ผู้กองทอดเอง
ทอดเองอันนี้ปลาหมึกโอ้เสียงแหบ ล้ำไหลหมดขึ้น
<laughs> ล่ำหลาย
นี่ปลาหมึกเนี่ยปลาหมึกเนี่ย
โอ้นี่ปฏิกินเขาได้ปฏิเห็นปลาทูแล้ว
เป็นไงเอาเนี่ยเอานะครับอันนี้เดี๋ยวขออนุญาตใส่
ใส่น้ำจิ้ม
น้ำซีฟู้ดนะครับ
เห็นปลาทู เดี๋ยวจับมาหยัง ไปเห็นปลาทูก็ได้อยากกินเขาแล้ว
นึกมาทอดนี่เพื่อที่นี่จะเบิด นี่
ใส่อีกเทคนะ
ก็ว่าขยาวเนี่ยเนาะ
ใส่อีกได้กันเลยตัวใส่หน่อยไร
ขยาวแล้วจังเทสันดอก
นี่ ขอบคุณมากครับ
ใส่อีกใส่อีกมันจังมัน
กินไดฮอนเมียจานหลังนี่
คือว่าสั้น
ทอดปลาทูนี่กินไดฮอนเมียจานหลัง
แม่นบ่
กินไดฮอนดูก เดี๋ยวไปทอดต่อครับไปทอดต่อ
นี่ครับ
เร็ว
ว่าแล้วมา
เขาห้ามกินเอาเหมือน
เออนี่ครับเป็นการกิน
บอกเดี๋ยวประมาณครับ สองสามกล้องนี่หรอก
แบ่งปันกันกินครับทีมงาน
โอ้ ข้าวข้าวมาทอดต่อครับอย่ามันใหม่เลยปิดไฟเลย
งานครับ เพราะว่าทอดทิ้งไว้แล้วก็
นะครับ
มาทอดต่อ
สุดยอดครับ
มาเบิ่งบรรยากาศการกินข้าว
เดี๋ยวขอสียาง
เอายังมากินครับยังมากิน
เดี๋ยวขอสียางไป แล้วบนหนึ่งมันก็จะเขาจำไม่มอง
แล้วเดี๋ยวมาคนละเขายังมาถึงเรื่องนะ เขาจะมาดูว่าไม่ทำจาก แต่ว่าจะทำไม่มา
แต่ว่าเราหายก็เป็นแน่ไป ข้าวอยู่นะ
เรื่องบอกอย่างว่าถามดูเรื่องอ่านบอกเรื่องมันอะไรก็แล้วมัน
มันคำนะถามเรื่อง
ขาดไปหมดเราจะต้อง พยายามมันอยู่ ผมกดใจแล้วเดี๋ยว
เวลาครับเราลอง
ครับพากันอิ่มหมดแล้วครับ อาจารย์เต้ยมาปิดท้ายครับ อาจารย์เต้ยสวัสดีครับ ปิดคลิปไปนะอาจารย์เต้ย แล้วเสียบบ่เนี่ยได้กินเป็นไง มาสุดท้ายครับ เขาเป็นว่ามาเมียนผ้าขาวเนาะ <laughs> มาปิดมาล้างสวยล้างซ้ำเหลือแต่อันใต้ถ้วย จะได้อาจารย์ มัน ใช่เนาะ ฝากอาจารย์เต้ยปิดคลิปให้นะครับ
ฝากติดตามช่องนักดนตรีสาราเป็น ป่าแม่ด้วยครับผม
อาจารย์นี่ป่ะครับ
เอาสวัสดีครับคุณขอครับ
คลิปหน้าพอกันไหมครับผม